เอ็นดูนางมากเลยนะครับ ดูครับ ไฟส่องหน้ามีการเหลด้วยครับ เราไปดูกันว่าเธอซ่อมโคมไฟหัวเตียงอย่างไรครับ ดูครับ
สามหนแล้วนะเนี่ย ไม่รู้จะหาวิธีไหนแล้วเนี่ย
ดูตอนแรกมันแตกตุชนะครับ แตกตุชเสร็จปุ๊บก็ต้องมาผูกนะครับ ให้เข้ากับหัวเสานะครับพอเสร็จปุ๊บมาเตียงเช้ามานะฮะตอนเช้าหัวหักครับ ดูครับ แล้วดูการผูกของเขาครับ อ๋อนี่ครับ มีการผูกกับหัวเสาแล้วครับ แล้วก็ดูนะครับจะอยู่แค่เนี้ย
มันอันธพาลอะไรกับไอ้ไฟ
เนี่ย แล้วที่ดูนะฮะ ต้องหันมาหาผมเนี่ย
เดี๋ยวโค
ดูดิมันแสบตา จุมตรี
ไปหากระดาษอะมาบังไว้สักหน่อยไป
โอ้โห
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำกระดาษบังให้
จุมตรี
อืม
ก็นะแน่นอน
ใครทำหักอ่ะ
ใครล่ะเธอสิไม่ใช่ฉัน
โอ้ยยังไม่
เธอนอนดิ้นกลางคืนน่ะ
ได้ไปดิ้นตรงนั้นเลย
จุมตรีเถียงเถียงเถียง
กล่าวหากันอีกแล้วกล่าวหากันอีกแล้ว
เถียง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 
แล้วแล้ว